กิจกรรมใช่หรือไม่ใช่ กิจกรรมใช่หรือไม่ใช่ พิจารณาข้อความต่อไปนี้ ว่าเป็นสารประเภท ให้ความรู้หรือไม่ ลอกโจทย์ลงไป ข้อที่หนึ่ง อันนี้นักเรียนไม่ต้องจดลอกไม่ต้องลอกก็ได้นักเรียนต้องเขียนเลขหนึ่ง แล้วก็เดี๋ยวอ่านให้เข้าใจแล้วก็ ถูกก็ทำไม ขีดถูกผิดก็ ฮะ กากบาทผิด แต่นี้ครูทำให้นักเรียนดู ประเทศที่พัฒนาแล้วส่วนใหญ่ ในกระบวนการเคลื่อนไหวทางสังคม และการมีส่วนร่วมของประชาชนเป็นกระบวนการแก้ไขปัญหา เป็นสารให้ความรู้หรือไม่ใช่ก็ใช่ไม่ใช่ก็ไม่ใช่ จะเขียนถ้าเกิดว่าเรียนง่ายหน่อยก็คือเขียนคำว่าใช่และเขียนคำว่าไม่ใช่ง่ายกว่าไหม นะใช่กับไม่ใช่ อ่านอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวครูอ่านให้ฟังคิดด้วยประเทศที่พัฒนาแล้วส่วนใหญ่ ในกระบวนการเคลื่อนไหวทางสังคมและการมีส่วนร่วมของประชาชนเป็นกระบวนการแก้ไขปัญหา ต่อไปข้อที่สอง ใช่ไม่ใช่ไม่รู้ทุกคนมองฟังครูแล้วก็เขียนลงไป ก็จะทันเสร็จทัน ไม่ต้องถามเพื่อนคิดได้ ข้อที่สอง มีนักวิชาการของสหรัฐอเมริกา พบผู้ป่วยเป็นโรคไซนัสเรื้อรัง147รายมีความผิดปกติของหน่วยถ่ายพันอยู่ถึง 7% ใช่หรือไม่ใช่ มีนักวิชาการของสหรัฐอเมริกาพบผู้ป่วยเป็นโรคไซนัสเรื้อรัง147รายมีความผิดปกติของหน่วยพันอยู่ถึง 7% ต่อไปข้อที่3นะคะ ไม่ต้องลอกนะคะ ข้อ3อันว่าความกรุณาปราณีจะมีใครบังคับก็หาไม่หลั่งมาเองเหมือนฝนอันชื่นใจจากฟากฟ้าสุราลัยสู่แดนดิน คุ้นไหม คุ้นนะ อันว่าความกรุณาปราณี จะมีใครบังคับก็หาไม่หลั่งมาเองเหมือนฝนอันชื่นใจ จากฟากฟ้าสุราลัยสู่แดนดิน ต่อไปมาดูข้อ4ข้อ4สบายทั่วกายอบอุ่นด้วย ฝักบัวออกแบบพิเศษ ข้อ4นะคะ สบายทั่วกายอบอุ่นด้วยฝักบัวออกแบบพิเศษ ใช่หรือไม่ใช่ ข้อ5รักยาวให้บั่นรักสั้นให้ต่อ รักยาวให้บั่นรักสั้นให้ต่อ เขียนเลยใช่หรือไม่ใช่คิดมาก ต่อไปข้อ6ครูจะเร็วนะ การที่ครูเร็วนักเรียนอย่าคุยอย่าพูดเพราะนักเรียนพูดคุยแล้วก็นักเรียนจะไม่ทันครู ประเทศไทยข้อ6นะคะประเทศไทยมีระบบเศรษฐกิจและสังคมที่เป็นแสงสว่างทางรอดเพียงอย่างเดียวเท่านั้นคือ ระบบสหกรณ์ ข้อ6นะประเทศไทยมีระบบเศรษฐกิจและสังคมที่เป็นแสงสว่างทางรอดเพียงอย่างเดียวเท่านั้นคือระบบสหกรณ์ใช่หรือไม่ใช่ ตรวจของตัวเองเลย ข้อ1ประเทศที่พัฒนาแล้วส่วนใหญ่ในกระบวนการเคลื่อนไหวทางสังคมและการมีส่วนร่วมของประชาชนเป็นกระบวนการแก้ไขปัญหาใช่หรือไม่ใช่ ใช่ ถ้าเกิดใช่ก็ถูกไป 2. มีนักวิชาการของสหรัฐอเมริกาพบผู้ป่วยเป็นโรคไซนัสเรื้อรัง147รายมีความผิดปกติของหน่วยถ่ายพันธุ์อยู่ถึง 7% ใช่หรือไม่ใช่ ใช่ 3. อันว่าความกรุณาปราณีจะมีใครบังคับก็หาไม่หลั่งมาเองเหมือนฝนอันชื่นใจจากฟากฟ้าสู่ราลัยสู่แดนดิน ไม่ใช่ มันไม่ได้ให้ความรู้มันจะอยู่ในอะไร จะลงใจ หรือว่า โน้มน้าวใจจะลงใจนะคะ จะอยู่ในจะลงใจ 4. สบายทั่วกายอบอุ่นด้วยฝักบัวออกแบบพิเศษ ไม่ใช่ 5. รักยาวให้บั่นรักสั้นให้ต่อ ไม่ใช่ 6. ประเทศไทยมีระบบเศรษฐกิจและสังคมที่เป็นแสงสว่างทางรอดเพียงอย่างเดียวเท่านั้นคือระบบสหกรณ์ ใช่ ต่อไป พิจารณาข้อความต่อไปนี้ว่าเป็นสารประเภทโน้มน้าวใจหรือไม่ นักเรียนเร็วนะเดี๋ยวเวลาไม่พอ 1นักเรียนอย่าคุย2นักเรียน ดูสมุดตัวเองปากกาจับแค่นั้นแหละเมื่อนักเรียนถามเพื่อนใช่เป้าใช่เป้าหันไปมองเพื่อนเอ๊ปุ๊บไปข้ออื่นแล้วไม่ทันแล้ว ผ่านนะคะอันนี้โน้มน้าวใจ ก็โจทย์เหมือนข้อตะกี้แหละ แต่ว่าเปลี่ยนแค่ขีดเส้นใต้สังเกตไหม ผ่านข้อที่1รักกันไว้เถิดเราเกิดร่วมแดนไทย บางคนต่อได้ ไม่รู้ใช่หรือไม่ใช่เขียนไป 2โกหกครั้งนี้ไม่ธรรมดามาเพื่อฆ่าความเครียดสถานเดียว โกหกครั้งนี้ไม่ธรรมดามาเพื่อฆ่าความเครียดสถานเดียว ข้อ2ต่อไปมาดูข้อ3ไม่ต้องลอกโจทย์มันเร็วอยู่แล้ว ข้อ3ปลอดภัยเป็นเยี่ยมประหยัดน้ำมันสุดยอด ว่าไงใช่หรือไม่ใช่เขียนไป 4ขอให้พระคุ้มครองให้ลูกปลอดภัยตลอดการเดินทางนะจ๊ะ ขอให้พระคุ้มครองให้ลูก ปลอดภัยตลอดการเดินทางนะจ๊ะ ใช่หรือไม่ใช่คิด อย่าตอบว่าไม่รู้ ผ่านนะ 5พอลูกป่วยทำให้เรารู้ถึงหัวอกของคนเป็นแม่ว่ารักและห่วงลูกมากแค่ไหน ไม่รู้ ต่อเขียนไปไม่ต้องมาบอกพอลูกป่วยทำให้เรารู้ถึงหัวอกของคนเป็นแม่ว่ารักและห่วงลูกมากแค่ไหน ข้อที่6ร่วมกันต่อต้านสินค้าละเมิดลิขสิทธิ์ไม่สนับสนุนคนทำผิดกฎหมาย ร่วมกันต่อต้านสินค้าละเมิดลิขสิทธิ์ไม่สนับสนุนคนทำผิดกฎหมาย เฉลย 1รักกันไว้เถิดเราเกิดร่วมแดนไทย ใช่ 2โกหกครั้งนี้ไม่ธรรมดามาเพื่อฆ่าความเครียดสถานเดียว ไม่ใช่ ข้อ3ปลอดภัยเป็นเยี่ยมประหยัดน้ำมันสุดยอด ใช่ ข้อ4ขอให้พระคุ้มครองให้ลูกปลอดภัยตลอดการเดินทางนะจ๊ะ ไม่ใช่โอ้โหบางคนไม่ใจไม่ใช่มั่นใจมากตอบถูกครูก็ชื่นใจตอบผิดบางคนก็เหี่ยวหน้าเหี่ยว พอข้อ5พอลูกป่วยทำให้เรารู้ถึงหัวอกของคนเป็นแม่ว่ารักและห่วงลูกมากแค่ไหน ไม่ใช่ ข้อ6ร่วมกันต่อต้านสินค้าละเมิดลิขสิทธิ์ไม่สนับสนุนคนทำผิดกฎหมาย ใช่ เก่งอยู่แล้วเหรอคะ สุดยอด สุดท้ายกิจกรรมสุดท้าย พิจารณาข้อความต่อไปนี้ว่าเป็นสารประเภทจรรโลงใจหรือไม่ อันนี้ง่ายมากเลยวัยรุ่นอย่างเธอเนี่ยทำไม่ได้ก็ เสียเชิงและเสียเชิง เสียเชิงของความเป็นนักเรียน เหลือเวลาอีกน้อยนิดนักเรียนรวดเร็ว น้อยสำหรับครู เอาผ่านนะคะข้อหนึ่ง ข้อหนึ่งเมืองใดไม่มีกวีแก้วเมืองนั้นไม่แคล้วคนหยาม เมืองใดไม่มีกวีแก้วเมืองนั้นไม่แคล้วคนหยาม ไม่รู้อย่าไปเถียงกันนักเรียนเอ้ยเขียนไปเลยสมุดเราเอง ข้อที่สองคืนนี้บอลยุโรปปืนใหญ่เยือนลาซิโอ สุดยอดใช่ไหม คืนนี้บอลยุโรปปืนใหญ่เยือนลาซิโอ อ้าวจบยิงไม่ยิงไม่รู้ต่อไปมาดูข้อที่สาม ข้อสามตื่นเถิดชาวไทยอย่ามัวหลับไหลลุ่มหลง อ้าวมีนักร้องด้วยเดี๋ยวอาจจะเชิญมาซะหน่อย วงไหนไม่รู้ เซ ไม่ต้องรักเท่าฟ้าแต่ขอให้รักเท่าเดิมของบูโดกันใช่ไหม บางคนร้องได้ เสร็จแล้วนางเสร็จยัง ห้า มันแบบเสือเพราะ แบบเสือ กับการรวมเพลงที่ดีที่สุดของเสือ มัน ไม่ใช่มันอะไรเนี่ยนะคือรู้สึกแบบ มันเล้าใจนะมัน ไม่ใช่ขนมแบบเสือเพราะแบบเสือกับการรวมเพลงที่ดีที่สุดของเสือ อันนี้นักเรียนอาจจะงงอะไรอะไรเนี่ย ข้อ6ตบมือข้างเดียวกี่ครั้งมันก็ดังไม่ได้ บางคนร้องได้ ก็ดังไม่ได้ก็เป็นเพลงไป ต่อไปเฉลย ข้อหนึ่งเมืองใดไม่มีกวีแก้วเมืองนั้นไม่แคล้วคนหยาม ใช่ หลายคนเริ่มจะฉลาด หลายคนกำลังตื่น สองข้อสองคืนนี้บอลยุโรปปืนใหญ่เยือนลาซิโอ คือไอ้ข้อที่บอกว่าไม่ใช่เนี่ยบางคนก็ใช่ ใช่คือยังไงมันก็ใช่อยู่แล้ว ไม่แน่ใจไง ไม่ใช่ ต่อไป มาดูข้อที่ 3ตื่นเถิดชาวไทย อย่ามัวหลับไหลลุ่มหลงใช่ไหมคะ บางคนร้องได้ ใช่หรือไม่ใช่ ใช่หรือไม่ใช่ ตื่นเถิดชาวไทยมันมีเพลงนะ ใช่ จะลงใจบทเพลงนะ บางคนตอบอย่างมั่นอกมั่นใจไม่ใช่ บอกว่าสั่นหัวแทบหลุดน่ะ ไม่ได้จริงๆจริงๆนะข้อที่ 4ไม่ต้องรักเท่าฟ้าใช่ไหมคะ พอร้องได้ อ๋อชั่วโมงนี้ แต่ขอให้รักเท่าเดิม เป็นอะไรไม่ต้องมีเพิ่มเติม เริ่มที่จะเลอะเลือนแล้วใช่หรือไม่ใช่ <laughs> ร้องมากเดี๋ยวจะเหมือนลิเกกำลังออกโรง ข้อที่ 5มันแบบเสือเพราะแบบเสือกับการรวมเพลงที่ดีที่สุดของเสือ อุ้ยนักเรียนไม่ต้องครูตกใจมากไม่ใช่เพราะมันไม่ได้ มันเป็นการบอกเฉยๆ ข้อ 6ตบมือข้างเดียวกี่ครั้ง มันก็ดังไม่ได้ นะครูเดี๋ยวครูร้องมากเดี๋ยวจะเป็นเสียงอื่นไปใช่หรือไม่ใช่ แหมครูสาร้องเพลงเสียงอันน่าเกลียดน่ากลัวให้ฟังแล้วยังไม่รู้อีก ใช่เพราะเป็นบทเพลงไงคะ ตรวจสอบ สารให้ความรู้ใครถูกหมด6ข้อยกมือ โอ้ เก่งมาก สารประเภท โน้มน้าวใจใครถูกหมด ก็ยังมีแสดงว่าคนที่ไม่ยกแสดงว่าหลอกง่ายใช่ไหมคะ หลอกง่ายจะลงใจ โอ้นี่ถูกเยอะเลยเพราะว่า ครูอุตส่าห์ลงทุนร้องเพลงให้ฟังไม่รู้ก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วนะคะ เดี๋ยวท้ายชั่วโมงจะขอลายเซ็นใช่ไหมคะได้